บ้านฉันแผ่นดินไหวอีกแล้วเนี่ย โอ้จะสร้างเสร็จทันไหมเนี่ย โอ้ ได้ยินว่าจะสร้างบ้านใหม่ สนใจบ้านน็อคดาวน์แบบไม้สักหลังไหมครับ บ้านน็อคดาวน์สำเร็จรูปสักหลังไหมครับ มันก็ดีเหมือนกันนะครับ ลองไหมครับ บ้านน็อคดาวน์แบบไม้กับบ้านน็อคดาวน์แบบผนังสำเร็จรูปต่างกันอย่างไร วันนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาคุยกันถึงเรื่องบ้านน็อคดาวน์แบบไม้ แล้วก็บ้านน็อคดาวน์ที่ทำจากผนังสำเร็จรูปนะคะ ก็บ้านน็อคดาวน์นะคะ มีต้นกำเนิดมาจากคำว่าอุทกภัยนะคะ โดยเดิมทีเนี่ยเราปลูกสร้างด้วยวัสดุที่ค่อนข้างแข็งแรงมีหลักฐานมั่นคง แต่เนี้ยพอมีลมพายุหรือว่ามีการเกิดแผ่นดินไหวหรือว่ามีอุทกภัยวาตภัยต่างๆเข้ามานะคะ มันทำให้บ้านเราเนี่ยพัง พังแล้วการที่เราจะสร้างใหม่ขึ้นมาเนี่ยมันใช้เวลานานแล้วก็ค่อนข้างยุ่งยาก ก็เลยเป็นจุดกำเนิดของบ้านน็อคดาวน์นะคะ โดยวันนี้นะคะเราก็จะมาคุยกันถึงเรื่องว่าบ้านน็อคดาวน์แบบไม้กับบ้านน็อคดาวน์แบบผนังสำเร็จรูปเนี่ยค่ะต่างกันยังไง แล้วก็มีข้อดีข้อเสียยังไง เดี๋ยววันนี้เรามาชมกันค่ะ ก็บ้านน็อคดาวน์แบบไม้นะคะ ก็จะทำจากไม้เนาะก็จะให้ feeling ที่มีความเป็นธรรมชาติ มันหรูเราอยู่แล้วแบบว่าดูมีสไตล์นะคะ มีความแบบ modern ทำได้หลากหลายกลมกลืนไปกับธรรมชาติ แล้วก็บ้านน็อคดาวน์แบบไม้เนี่ยค่ะก็จะมีข้อดีตรงที่น้ำหนักเบา และสามารถที่จะขนย้ายได้ได้สะดวกก็คือเขาก็จะไม้ไปเป็นท่อนๆ แล้วก็ไปประกอบกันที่หน้างานได้ หรือว่าเราสามารถรื้อเป็นชิ้นๆส่วนไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปประกอบเป็นขึ้นเป็นหลังได้ อันนี้ก็จะมีความสะดวกในการรื้อถอน แล้วก็มีความยืดหยุ่นต่างๆได้ไม่จำเป็นจะต้องมานั่งทำโครงหรือว่า ทำการเชื่อมเหล็กหรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็มีแค่อุปกรณ์ก็สามารถที่จะต่อกันเป็นเหมือนจิ๊กซอว์ได้เลย แต่ว่าบ้านน็อคดาวน์แบบไม้เนี่ยค่ะก็จะมีข้อเสียเหมือนกันก็คือจะไม่สามารถต่อเติมได้ แต่ว่าก็จะมีข้อเสียอีกเพิ่มเติมก็คือว่าบ้านน็อคดาวน์แบบไม้เนี่ยก็จะมีการไวต่อการเกิดไฟไหม้ แล้วก็มีปลวกกิน ถ้าเกิดว่าเราไม่เคลือบน้ำยากันปลวก หรือต่อให้เคลือบนะคะ ก็จะมีผลข้อเสียอยู่ดีก็คือไม้เนี่ยอายุการใช้งานเนี่ยเราต้องดูแลรักษาเขาให้ดี ไม่ว่าจะเป็นไม้อะไรก็ตามที่เรามาใช้ จะเป็นบ้านแบบบ้านเรือนไทยสมัยก่อนนะคะ ยกบ้านได้เนาะสามารถย้ายบ้านได้ก็ ก็จะมีข้อเสียตรงนี้เหมือนกันก็คือบ้านน็อคดาวน์เนี่ยไม่มีความแข็งแรงทนทานตรงนี้ ต่อไปนะคะก็จะเป็นบ้านน็อคดาวน์แบบผนังสำเร็จรูป บ้านน็อคดาวน์แบบผนังสำเร็จรูปเนี่ยก็จะมีข้อดีตรงที่ว่าแข็งแรงทนความร้อนเย็นมากกว่าก็คืออยู่แล้วเนี่ยเย็นสบาย เพราะว่าเดี๋ยวนี้จะมีผนังสำเร็จรูปที่เป็นพวก sandwich panel นะคะ หรือว่า อี พี เอส panel ผนังห้องเย็นนะคะ ก็จะอยู่แล้วเย็นสบาย สามารถเลือกได้ยิ่งเราอยากอยู่แล้วเย็นมากกว่าเดิมก็ เลือกความหนาที่มากขึ้นนะคะ จาก สอง นิ้วก็เป็น สาม นิ้ว สี่ นิ้วอย่างนี้นะคะ ยิ่งหนามากก็จะมีการกันร้อนเย็นได้สบายมากขึ้น แล้วก็จะมีข้อดีก็คือจะแข็งแรงกว่านะคะ ถ้าเทียบกับบ้านน็อคดาวน์แบบไม้เนาะก็เพราะว่าเป็นโครงเหล็ก เวลาที่เราขึ้นโครงนะคะ เราก็จะใช้โครงเหล็ก ส่วนใหญ่ที่เราใช้อย่างโรงงานของเราเองเราก็จะไปใช้เป็นโครงเหล็กกัลวาไนซ์นะคะ ก็จะกันสนิมกันปลวก อันนี้เรารู้อยู่แล้วกันลามไฟ แล้วก็จะมีความรวดเร็วในการก่อสร้างนะคะ เพราะว่าช่างเนี่ยมีความชำนาญมากกว่า แล้วก็หาช่างทำได้ง่ายกว่าช่างไม้นะคะ แล้วก็ทนต่อสภาพอากาศไม่ว่าจะเป็นแดดฝนลมพายุมากกว่านะคะปลวกไม่กิน ตรงนี้ก็จะดีกว่าเป็นข้อดีมากกว่า อายุการใช้งานก็จะนานกว่านะคะ เพราะว่ามีโครงสร้างการแข็งแรงมากกว่า ก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบห้า ปีเป็นอย่างต่ำนะคะ ก็สามารถต่อเติมได้บางจุดนะคะ ถ้าเทียบกับบ้านไม้ที่ไม่สามารถต่อเติมได้เลยนะคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญมากที่สุดนะคะ ที่ชนะบ้านไม้เลยก็คือการป้องกันการลามไฟ เพราะว่าวัสดุส่วนใหญ่ที่ใช้ทำบ้านน็อคดาวน์แบบพวกผนังสำเร็จรูปเนี่ยก็คือจะกันลามไฟทั้งหลังเลย จะไม่เหมือนบ้านไม้ที่เวลาไฟไหม้มาแล้วก็ไปทั้งหลังเหมือนกันนะคะ หายหมดทั้งหลัง ก็สรุปเลยนะคะ ทั้งบ้านน็อคดาวน์แบบผนังสำเร็จรูป และก็บ้านน็อคดาวน์แบบไม้ก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันด้วยกันทั้งคู่นะคะ ก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกใช้ว่าเราจะชอบใช้แบบไหน ไม่ว่าจะเป็นสไตล์ที่เหมาะกับตัวเรานะคะ บางคนชอบสไตล์แบบธรรมชาติ รักแบบธรรมชาติ บางคนชอบสไตล์แบบโมเดิร์นนะคะ ก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกแบบไหน อันนี้ก็อยู่ที่ความต้องการนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอลากันไปก่อนนะคะสำหรับคลิปวันนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe ไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ